แพทย์พื้นบ้านจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้มีเกียรติ ถือเป็นจังหวัดสำคัญจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย เป็นเมืองโบราณมีความเจริญมากกว่า เจ็ดร้อย ปี นอกจากนี้ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ พูดกันว่าจังหวัดการจัดประชุมเครือข่ายภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ครัวโลก ตลอดจนเป็นศูนย์กลางสุขภาพของโลกอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน บนพื้นฐานภูมิปัญญาและทรัพยากรท้องถิ่นทั่วแผ่นดินไทย ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ข้อสองจะทำฐานข้อมูลการเรียนรู้การเกษตรสมุนไพร ข้อสี่สร้างความร่วมมือกับองค์กรภาครัฐและเอกชนในแต่ละภาคเพื่อรวมกันเสริมสร้างและพัฒนาการแพทย์ภูมิปัญญาสู่สากล
รุ่นใหม่และนักวิชาการช่วยถอดบทเรียนและพัฒนา ยกย่องให้เป็นปราชญ์เป็นภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ดูแลเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเป็นธรรมและขึ้นทะเบียน เป็นแพทย์พื้นบ้าน โลกเลยนะครับรวมทั้งอโรคยา เท่าที่ ผมพอทราบมาว่าอโรคยาศาลานี้สร้างตามแนวทางเดิม ของ ประชาชนสมัยนู้นนะครับ เข้าใจว่าแต่ก่อนนี้คงไม่มีเขตประเทศหรอกนะครับ ทางกรมแพทย์แผนไทย
ที่จะ อ่า แต่งตั้ง คณะกลุ่มแจ้งมาหนึ่งท่านนะครับ เพราะว่าแต่ละกลุ่มแต่ละท่านเนี่ยจะต้องเป็นคณะกรรมการทั้งหมดนะครับ
หรือราคากันเองเนี่ยก็จะดีเป็นการเผยแพร่อย่างตอนนี้ อย่างเจตมูลเพลิงแดงเนี่ย มีแต่คนเอาไปทำยา แล้วบางคนไปบางหมอบางบาง
ชนก็จะไม่เท่ากันด้วย ผมคิดว่าบาง บางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของ ระบบระบบฉุกเฉินนะ ใช่ไหมอันนี้อันนี้มีสาธารณสุขอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
อะไรเข้าช่วยตัวนี้นะครับ ครับขอบขอบคุณครับ